เฮ้ยทำไมแก้มเป็นงั้นนะ สวัสดีทุกคน ตอนนี้กำลังจะเดินไปซ้อมนะครับ
ทำไมฮะ
อุ้ยอุ้ยน่ากลัวดูดิ สวัสดีครับทุกคนกล้องมันจะมัวๆนะเพราะว่าฟิล์มแตกครับ ปากแดงเกิน แป๊บนึงนะทุกคน ทำอะไรกันอยู่ครับ พรุ่งนี้งานมีแล้วนะอย่าลืมมากันด้วยนะครับ
เล่นกีตาร์โชว์เลยฮะ
ได้ยินเสียงตะโกนไหม เร็วๆ เฮ้ยนักดนตรีนักดนตรี อ่ะถือกีตาร์ด้วย อุ้ยแดดร้อนมาก ตอนนี้เราจะเดินไปซ้อม ที่ซ้อมแล้วนะครับ ร้อนมาก อากาศมันโคตรร้อน ทำไมประเทศไทยมันร้อนอย่างนี้ ฮะ อยากให้ประเทศไทยมีหิมะตก ได้ไหม แฟนมีเป็นนักดนตรีมีแฟนเป็นนักดนตรี ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปเฮ้ยพูดซ้ำอีกแล้วพูดมาตลอดทางเลย
จริงเหรอ
บอกว่าเรากำลังจะเดินไปซ้อมเรากำลังเดินไปซ้อม
เริ่มเลยฮะช่วงนี้ซ้อมหนักเลย
ตื่นเช้า
ขอเช็คเรตติ้งได้ไหมฮะว่าพรุ่งนี้มีใครมาพรุ่งนี้มีใครมาดูบ้าง
ใช่
ไหนใครดูกดหนึ่งให้ดูหน่อยครับ
พรุ่งนี้ใครมากดหนึ่งให้หน่อยบวกหนึ่งบวกหนึ่ง แล้วมันเจอกันพรุ่งนี้
ใครมากดหนึ่งให้หน่อย
Hey, what's up
โอ้ยกดกันเต็มเลย
international fan what's up
ไม่มี เฮ้ย
ตอนนี้เราก็จะถึงที่ซ้อม
มาแล้ว คุณใครอ่ะ
มาหนึ่งคน เฮ้ยบวก10เลย
60เลยเหรอฮะ
โห ตอนนี้เราเข้าสุดโอ้ยแอร์เย็นสุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลยทุกคน ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่นี้ มันจริงเราก็จะนั่งกันอยู่ตรงนี้ฮะ เอาไปดูหน่อย <laughs> ทุกคน ใครยังไม่มีบัตรแฟนมีตยังซื้อได้อยู่นะ โอ้ย เหนื่อย สวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้กำลังเดินเข้าไปในห้องเมื่อกี้เราผ่าน ตรงที่เราจะแสดงมาแล้วล่ะ
อ้าว
อะไรอ่ะ
แล้วก็ที่มันเรียงเรียงนะ แขกรับเชิญอยู่ตรงนี้
อ๋อ นี่นะแขกรับเชิญอยู่ตรงนี้นะ
ไป เราเข้าไปที่ปิดท้ายได้แล้ว
ครับทุกคนเรา ต้องไปนะขอโทษที่วันนี้พูดไม่ค่อยออกเพราะว่า มันตื่นเช้าทุกคนมันง่วง
นี่เลย
อันนี้วางไว้นี่ปะ
แล้วแต่
ไม่ต้องเอาไปหรอก
วาง
เดี๋ยวมันหาย
นี่นะ
ได้ เดี๋ยวไปทุกคนเราต้องไปซ้อมต่อละ เมื่อกี้แบบเดินมาข้ามมาก็เลยไลฟ์เฉยๆ แค่อะไร See you ครับทุกคน ไปแล้วนะ